คนหาปลากันเต็มชายเลย แล้วก็เอาธงเหลืองปักไว้กลางน้ำ ยังมาหาปลากันอีก อืม เสียงปลา นี่คน อยู่ตรงนี้เยอะเลยปลาเสียงตุ้มตุ้ม ใครอะไรไปไว้กลางน้ำ หรือกอไผ่ นกเกาะเต็มเลย มืดอีกแล้ว ที่เขื่อน ตานินแม่ไปบ้านละ แม่ไปบ้านละ นะแม่มาหาใหม่ แม่มาหาใหม่นะแม่ไปบ้านละไปแม่ไปบ้าน ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ เลี้ยงก็ตัวน้อยๆเนี่ยอ้วนตุ๊กตุ๊กเลยเนี่ยใครมันอ้วน ใครมันอ้วนปึ๊กปึ๊กเลย ฮะไอ้นิน ไอ้นินมันอ้วนปึ๊กเลย นินอาบน้ำเปล่า ฮะ ไอ้นินได้ไปอาบน้ำไหมเนี่ย ฮะ ขนไม่สวยเลยเนี่ย น้ำไม่อาบ ยังไม่อาบน้ำ ขนไม่เงาเลย นายปุยยิ่งไม่อาบใหญ่เลยนายปุยอ่ะยิ่งไม่อาบน้ำเลยเนี่ย ขนไม่สวยแล้ว ขนสกปรกแล้วเนี่ย ไปอาบน้ำด้วย รู้ไหม น้ำมันจะไม่มีให้อาบแล้วเนี่ย มันแห้งทุกวันทุกวัน ไปอาบน้ำเลย นะไอ้หนูได้อาบไหมหนูได้ลงไปอาบน้ำไหม แม่ไม่ค่อยมานะไม่ค่อยได้อาบน้ำมันเนี่ย แม่ไม่ค่อยมาห้าเลย แม่โดนฝนทุกวันทุกวันทุกวัน เนี่ยแม่โดนฝนทุกวันเลย มาไม่ถึงเลย มันเป็นอะไรเนี่ยเป็นแผล อะไรมันกัดจะเป็นแผลเนี่ย ตัวอะไรมันกัดวะเป็นแผลเลย แต่แม่ไปละแม่ไปละ แม่ไปละมืดแล้วเนี่ย ไอ้นวล แม่ไปแล้วนะ ไอ้นวลกินมากกับเพื่อนวันเนี้ย ไอ้นวลได้กินข้าวด้วยถุงหนึ่ง ทำนอนเฉย เนาะนินเนาะ ไอ้นวลมันลักแอบกินข้าวไปแล้วถุงหนึ่ง นอนเฉยเลยไอ้นวล แม่ไปแล้วแม่มืดทุกวันทุกวัน แม่จะไปฆ่าไอ้จ้อยมันนะวันเนี้ยไม่เจอมันอีกแล้ว แม่จะไปตีไอ้จ้อยมัน มันหนีแม่ไปติดผู้หญิง จะจับมันมาปล่อยเขื่อนดีไหมเอาไหม เอาไอ้จ้อยมาอยู่ด้วยเอาไหม เอาไหมนิน ให้จ้อยมาอยู่ด้วยทีได้ไหม เอาป่ะ ไม่เอา <laughs> ไม่เอา <laughs> เอาหรือไม่เอา เนี่ยฝากไอ้จ้อยมาอยู่ด้วยได้ไหม มันดื้อจังเลย หายปุย ได้ไหมปุย จ้อยมันขี้ดื้อทุกวันเนี่ยมันดื้อมันเที่ยงแม่ทุกวันเลย แม่จะตีมัน แม่จะกลับไปตีมันเอาไม้ไปตีมันก่อน มันดื้อจัง